สวัสดีครับ มาพบกับหลงเสน่ห์นะครับผม ต้องขออภัยผู้ติดตาม แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ อพอดีช่องเก่า โดนปิดไปนะครับ ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรครับผม อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของการ <coughs> ปล่อยเสน่ห์จันทร์ราคา น่ารักน่ารักนะครับ ต้องขออภัยลูกค้าอีกครั้งนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมมีเสน่ห์จันทร์ บุษราคัมแล้วก็ มีเจ้าจอม จันทร์ประกายทองสวยๆมาปล่อยนะครับ มีหลายสายพันธุ์แล้วก็มีเซเลนดิฟิตี้แล้วก็มีเศรษฐีเงินหนาใบกลมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจต้นไหนลองดูราคานะครับ ต้นนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ แล้วก็ไซส์กำลังโตสวยๆนะครับ ลองดูกันเลย อยากให้ดูต้นแรกก่อนนะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์ประกายทอง ต้นโตนะครับผมเป็นต้น ข้อตากระถางหกนิ้ว นี่เลย ซูมก่อนชุบ เสน่ห์จันทร์ประกายทองนะครับ ต้นใหญ่ ตรงนี้จะได้ ตาเขาไปด้วยนะครับ นี่เลยกำลังงอก มีหลายตานะครับผมต้นนี้ ราคาน่ารักน่ารักครับ ต้นนี้ปล่อยให้ราคาเจ็ดร้อยบาทรวมส่งครับผมเสน่ห์จันทร์ประกายทองครับกระถางหกนิ้วนะครับ อ่าต่อไป เป็นบุษราคัมเหลืองพีชไซส์แม่พันธุ์นะครับอันนี้ต้นใหญ่เลย อ่า เหลืองพีชเข้าชมพูเรียบร้อยครับผม ดูใบครับล่าสุด นี่ ขออภัยอยู่ถ่ายใต้สแลนนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วครับผม นี่เลยใบจะเข้า สีชมพูพีชนะครับ นี่และด่างดีทุกใบครับด่างดีมากๆด่างดีมากอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์หลอดใหม่มาเรียบร้อย ชึบ การันตีใบใหม่ ด่างครับต้นนี้เขาด่างทุกใบด่างสวยด้วย มีตำหนิหน่อยนะครับเพราะว่าโดนฝนไม้เลี้ยงธรรมชาติครับผม แดดร้อยฝนร้อยอ่าแดด แดดหกสิบฝนร้อย <laughs> นี่ครับฟอร์มเต็มแล้วนะครับหูชิดเรียบร้อยแล้วข้อใหญ่มากนี่เลย ใส่ไตโคเดอร์มาไว้ถ้าใครสนใจผมขุดให้นะครับอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับต้นใหญ่ นี่เลย ใหญ่มาก ชึบ ใหญ่และสวยด่างดีด่างสวยมากครับผม ตัวนี้ขายในราคา สามพันห้าร้อย บาทครับผมรวมส่งถ้าไซส์นี้นะครับผมเห็นขายอยู่ใน Facebook นี่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย นะครับผมต้นใหญ่มากเหลืองพีชนะครับ อ่าเหลืองพีชสวย สีเข้าเรียบร้อยครับผม สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งครับ ตอนนี้ถูกครับผม ปล่อยถูกครับ ปัจจัยทั้งหมดเช่นเดิมนะครับ ปัจจัยทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมทบทุนสร้างกุฏิพระสงฆ์ที่วัดป่าบ้านเหล่าถาวรนะครับ ต้นต่อไปเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมครับ ไม้ที่ราคายังสูงอยู่นะครับผม ไม้ที่ราคายังสูงและสวยมีเสน่ห์ครับผม นี่เลย เสน่ห์จันทร์เจ้าจอมกระถางหกรากสวย ปึ๊บ ต้นนี้จะพิเศษนะครับผม จะเป็น มีลูกหน่อครับผม มีหน่ออยู่สองหน่อครับ กลางใบเลย รอประมาณอีก สองถึงสาม อาทิตย์ครับ สามารถแยกลูกได้เลย กลางใบ โตเร็ว ครับ ใบใหม่กำลังมา ต้นนี้สวยมากๆครับผม อ่า ถ้าไซส์นี้ พร้อมลูกนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งครับ นี่เสน่ห์จันทร์เจ้าจอมนะครับ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ต่อไปบุตรเหลืองพีชต้นหนึ่ง อันนี้ก็กระถางหกนิ้ว โอ้โห ลาก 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 <laughs> ขออนุญาตไม่ยกนะครับ นี่เลยให้ดู ชูต้นนี้ก็สวยมากครับ ต้นใหญ่ อ่า มีตำหนิตามเหตุ วิดีโอนะครับ ด่างทุกใบ การันตีใบใหม่ด่าง ต้นนี้สวยจริงครับ เป็นแม่พันธุ์ได้ดีไซส์พุ่งนะครับผม ใบใหญ่เรียบร้อยเท่าฝ่ามือ ต้นนี้ขายแค่ พันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ใบใหม่ ด่างสวย ด่างสเตียครับผม เหลืองพีชเช่นกันครับ ต้นต่อไป ชื่อ อันนี้เป็นเสน่ห์จันหอมป่าด่างครับ แต่ มันหลุดด่าง ใบล่างๆนี้จะด่าง มีลูกเต็มเลย อันนี้หอมป่าด่างใครอยากเอาไปลุ้นนะครับ ปล่อยให้ราคา สี่ร้อย บาทรวมส่งครับ จันหอมป่าด่างนะครับ เป็นหอมแท้ด่าง อันนี้ ซื้อข้อตามา พันสองร้อย บาท พันสองพันสาม ครับผม เฉพาะข้อตา แต่มัน งอกออกมาแล้วมันไม่ด่าง ผมปล่อยให้แบบขาดทุนไปเลย สี่ร้อย บาทรวมส่ง ครับ ต่อไปนะครับ เสน่ห์จันทร์ บุษราคัมมิ้นด่างชมพูครับ ต้นนี้สวย ต้นนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเลย สวยมากๆ ด่างทุกใบ นะฮะ ด่างทุกใบปึ๊บ ยิ่งดูใบนี้เข้าพีช เข้าชมพูเรียบร้อย ปึ๊บ แล้วต้นใหญ่ ฟอร์มเต็มครับ เป็นแม่พันธุ์ เงาเยอะมาก เงาเยอะครับต้นนี้ นี่ ขาวๆนี่คือไตรโคเดอร์มานะครับ กันเชื้อรา แล้วดู เงาใหญ่ นิ้วใหญ่กว่านิ้วโป้งครับ ตัวนี้ลง กระถางลงดินนะครับ ให้ดูใบใหม่ล่าสุด โอ้โห มาซะฮาร์ปเลยเห็นไหมครับ แล้วเข้าชมพูมาเต็มที่ ไปจริงสวยครับ อันนี้ไซส์แม่พันธุ์ครับ ใหญ่มาก ให้ดูครับ ใหญ่มากๆ ต้นนี้ สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งครับผม มิ้นด่างชมพูนะครับ มิ้นด่างชมพูนะ หาไม่ได้นะครับ ราคานี้ไซส์นี้ครับ เพราะปกติแล้วไซส์นี้นะครับ หกพัน up up หกพัน บวกบวกครับผมนะฮะ อาจจะมีตำหนิตรงนี้นะครับอ่าเพราะว่าเป็นไม้เลี้ยงธรรมชาติครับผม นี่เลย มิ้นด่างชมพูนะครับ อ่าไม่ผิดหวังครับผม คุ้มค่ามากครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ไฮบริดนะครับผม เอช ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้ยังไม่ปล่อยครับผม เพิ่งได้มา อันนี้จะเป็นบุษราคำบวกจันดำด่างครับ นี่เลยได้เป็นไม้ไฮบริดด้วยนิดนึง <laughs> อ่า ต่อไปครับผมเซเลดิฟิตี้ครับ นี่เลย โอ้โห หลอดใหม่มาเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ใครรับเดี๋ยวผมเปลี่ยนกระถางให้นะครับผม เป็นกระถางเป็นกระถางใส อ่า เป็นกระถางใสอย่างดีให้นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งครับผม นี่ด่างตั้งแต่เล็กครับ ไม่ต้องห่วงเลย และสีนี่ม่วงเป๊ะเลย ดู ใบใหม่ก็นี่ครับ เห็นรอยด่างไหมครับ สุดๆ ตัวนี้แม่พันธุ์ดีเชื้อดีมากครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วโตเร็วโตไวครับ อ่า อีกต้นหนึ่งครับผมนี่เลย เศรษฐีเงินหนาใบกลมครับผม ดูกระถาง เออเป็นกระถาง แอร์พอร์ต นะครับ นี่ เศรษฐีเงินหนาใบกลมดูฟอร์มสวยและด่างสวยครับ ต้นนี้เป็นคัดเกคัดเกรดบวกบวกบวกครับผม A บวกบวกบวกครับ ดูฟอร์ม อ่า คือ ต้นนี้ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งไปพร้อมกระถางใหญ่เลยนะครับผม กระถางใหญ่นี่เลย ใหญ่มาก อ่า คือ สีเข้าสวยมาก สวยมากๆต้นนี้สวยมากๆ นี่เลย แล้วก็ต้นสุดท้ายนะครับ นี่เลย เป็นบุตรชมพูนะครับ เดี๋ยวหาแสงกัน นี่เลยครับ บุตรชมพูแท้รับประกันสายพันธุ์นะครับ ดูด่างสเตียสวย นางงามครับผม ใบ หลอดใหม่กำลังกลางครับ นี่เลย ต้นนี้สวยครับ หลอดไม้กำลังจะกลางครับ เห็นความด่างของหลอดไม้อยู่นะครับ ต้นนี้ให้ สองพันหกร้อย บาทรวมส่งครับ ตอนนี้บุตรชมพูลดราคาลงมาแล้วนะครับ ปกตินี่ สี่พัน ห้าพัน ซื้อไม่ได้ครับผมไซส์นี้ นี่เลยกระถางแปดนิ้วนะครับ กระถางแปดนิ้วไม้ชิ้นตารากดีครับผม อ่า ตอนนี้ประมูลกันอยู่ สองพันเก้าร้อย สามพันสองร้อย ครับ ไซส์นี้เลยต้นนี้สวยมากครับ บุตรชมพูสีเข้าเรียบร้อยครับ ไซส์กำลังพุ่งเลย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ นี่เลย ติดต่อได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เก้า ครับ บัญชีกสิกรไทยนะครับผม ถ้าใครสนใจลูกค้าเก่าก็น่าจะมีเบอร์มีไลน์อยู่ละ ติดต่อมาได้ ติดต่อไลน์นะครับผม ไอ ดี เอ เจ โอ เอ็ม ซี ซี นะครับ ช่องทาง Facebook ก็ Triple J Garden นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยสำหรับลูกค้า ที่ซื้อต้นไม้ของเรานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำไปสร้างกุฏิพระสงฆ์วัดป่าบ้านเหล่าถาวรนะครับ ตอนนี้กุฏิพระสงฆ์เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ทำเป็นห้องแฝดสองห้องนะครับ เป็นห้องแถว ยอดซื้อต้นไม้ทั้งหมดนะครับ นี่เลยรวมสมทบทุนสร้างกุฏิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าเก่าทุกท่านนะครับ ที่ได้อุดหนุนซื้อต้นไม้ของเรา จากร้านหลงเสน่ห์นะครับ นี่เลย ต่อไปก็จะหาทุนต่อเติมห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ห้องน้ำยังค้างคาอยู่ยังชะลองานอยู่ ต้องหาปัจจัย ต้องหาเงินเพิ่ม เพื่อจะมาสมทบทุนสร้างห้องน้ำต่อนะครับ ฝากกดติดตามใหม่ด้วยนะครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าที่ ใดที่สนใจต้นไม้นะครับ ต้นไม้ของเรา ที่ช่องหลงเสน่ห์นะครับผม พอดี YouTube ถูกปิด ไอ ดี ไปนะครับ ก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่นี่คือโพสต์แรกเลย อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับผม